ค่ะ และนี่คือล็อก
กาเจเนาะเป็นแบนมาถึงกันสักทีหนึ่งตอนนี้เราจะไปเล่นแบบ speedrun ออฟแท
จริงๆอ่ะแพทเคยมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องการทำงานของล็อกมา
แม่ครับ
อย่างตอนนั้นเนี่ยไปที่รัฐซีแอตเทิล
แม่ครับพ่อครับ
แล้วก็ที่เจอล็อกขนาดใหญ่มากๆนะคะใหญ่ขนาดที่ว่าเรือที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยมีตั้งแต่ไซส์แบบเรือแคนูไปจนถึงเรือเดินสมุทรค่ะ
ผมแบบ จะ ไปช่วยคนนะครับผม ช่วยเพื่อนผมจะ จะปีศาจ โอเค
เรือขนาดยักษ์เนี่ยก็สามารถที่จะผ่านล็อกได้
ปีศาจโอพิล่าเบิร์ด โอ้ยมันไม่
แต่ถ้าเราดูตรงนี้นะคะ
ที่จริงในกระดานมันไม่ได้เขียนว่าโอพิล่าเบิร์ดแต่ผมแค่รู้จักชื่อมัสคอตแค่นั้นแหละ
จะเห็นว่า ขนาดของเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เรือที่ใช้สัญจรก็เป็นเรือขนาดเล็กนะคะตั้งไว้
รู้จักทุกตัว รวมถึงตัวลับด้วย
นี่เป็นล็อกโบราณนะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นโครงสร้างไม้แบบนี้
แม่งโดนบินช้าจัดอะ
เป็นล็อกโบราณนะคะ ล็อกเนี่ยการทำงานของเขาก็คือการสร้างประตูน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดปิด
เดี๋ยวพอเราเปิดประตูนี้เสร็จแล้วเราก็เจอเจอโอพิล่าอาเบิร์ดเลิร์ด
แล้วก็ให้น้ำเนี่ยไหล
แล้วมันก็จะมาแอบดูเรานั่นไงเห็นไหมโอพิล่าอาเบิร์ด
เราเคยเห็นล็อกที่มันเป็นแบบหน้าตาสมัยใหม่เนอะที่ซีแอตเทิลตอนนั้น
นั่นไปแล้ว ไปไปไหนแล้วอ่ะ
แต่ว่า น้ำสองระดับที่มันต่างกันนะคะก็จะเป็นน้ำที่อยู่
มันก็จะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องทำภารกิจเพื่อเอาไข่
คือน้ำทะเลกับน้ำทะเลสาบ
ถ้าเอากุญแจจากปากของมัน
มีระดับต่างกัน และการที่เรือจะสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
เอา เก็บไข่ให้ครบกี่อันกูลืม
เราไม่ใช่ว่าเราจะสไลเดอร์ลงไปได้ใช่ไหมคะ ในระดับน้ำที่มันต่างกันเขาจึงสร้างล็อกขึ้นมานะคะ
เก็บเก็บไปก่อนน่าจะหกหรือแปดนี่แหละ
เพื่อที่จะปรับระดับน้ำให้มันเท่ากัน
ลืมละ
พาหนะจากสองฝั่งเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไปสู่กันและกันได้ค่ะ แต่ว่า
ผมจะไม่อ่านเลยทั้งนั้นนะ
สังเกตดูว่าล็อกที่นี่เนี่ยจะมีความแตกต่าง
เพราะทุกคนไปหาดูช่องคนไทยเองแล้วกันนะ
เดี๋ยวแพทพาไปดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูน้ำอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่อง
นี่ตรงนี้เขียนว่าล็อกสิบแปดค่ะ เราจำหมายเลขไว้นะคะ
เกมนี้ก็คือเกมในปี สองพันยี่สิบสาม นะ เกมภาคหนึ่งนะ
แล้วก็ยังมีประตูน้ำ
ที่จริงมันมีภาคศูนย์ด้วยนะ
เราก็จะเห็นว่าเขาอะสร้างล็อกแบบถี่ๆเลยนะคะแล้วก็หันไปตามเส้นทางน้ำขึ้นมา
มันสร้างในปีนี้แหละ มันคือเนื้อเรื่องก่อนที่จะ
คือเรามองไปตรงนู้นก็จะเห็นว่าระดับที่ตั้งของล็อกอะมันอยู่สูงกว่า
อยู่ในภาคหนึ่ง เราจะเจอตัวละครแบบตอนเด็กหมดทุกตัว
แล้วก็ค่อยๆลดระดับลดระดับไปนะคะ
จะเห็นเป็นตอนเด็กหมดเลย
เราเดินไปดูอีกประตูหนึ่ง
แล้ว
จากตรงนั้นเนี่ยคือล็อกสิบแปด
นี่ครับไข่ลงมาละ
เราเดินทวนน้ำขึ้นไปค่ะ ก็จะเป็นล็อกที่หมายเลขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ไปเรื่อยๆ อืม
เอาไข่ไม่ เอ้ย เอา เอาบัตรมาให้กู คีย์การ์ด เอาไป
นี่นะคะมาถึงอีกหนึ่งล็อกแล้ว เดินมาแค่ไม่กี่ก้าวเอง
อ๋อขอบคุณ
ล็อกนี้คือ ล็อกสิบเก้าค่ะ เราก็เดินทวนน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ
ผมไม่ได้ขโมยผมแค่ให้ของคนอื่น เขาเลยให้ของผม
แล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาสร้างล็อกในบริเวณนี้
ของดี
ก็เพราะว่า
เราต้องทำอย่างนี้ครับทุกคน
บริเวณนี้เป็นเส้นทางน้ำที่ผู้คนใช้สัญจรกัน
แล้วมันก็จะชนกระจก
รวมไปถึงเรือขนส่งค่ะ
ดูนะทุกคน
คือสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ก็มีการทำเหมืองโดยเฉพาะ
เอ้ยดูให้เต็มตา แล้วคุณก็จะรู้ว่า
เหมืองถ่านหิน
เออ
เขาก็จะต้องขนของกันใช่ไหมคะจริงๆแล้วคิดว่าในยุคนี้นะ
โดนแล้วมันแรงแค่ไหนชนแล้วไม่พังด้วยโอ้โห สุดยอดเลย
เมื่อก่อนที่จะมีรถยนต์ มีรถไฟที่มันสามารถที่จะขนส่งสินค้าได้เร็วขึ้นเนี่ยการคมนาคมขนส่งทางน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการเดินทางเลยของคนสมัยก่อน
โดนโคตรแข็งแกร่ง ชนแล้วไม่พัง เชื่อแล้วไม่รู้กูอ่านไปก่อนนะครับผม
เพราะมันสามารถที่จะขนส่งสินค้าได้เยอะนะคะ คลองสายนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็น
อ่านไม่ออกอยู่แล้วนะ
ถ้าเทียบกับทางบกมันคือถนนที่ใช้ขนส่งผู้คนและสินค้ามาอย่างยาวนาน
เราจะไปทางนี้ แล้วเดี๋ยวนกโอพิล่ามันก็จะเออ
แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่พื้นที่นี้เนี่ยถูกน้ำท่วมหมดเลยดังนั้นคลองตรงนี้ก็จะใช้สัญจรไม่ได้แล้ว
ถ้าเราทำภารกิจตรง นั้นเสร็จ
มันก็เลยถูกทิ้งร้าง
ตรงนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน
ทิ้งร้างไปอยู่ประมาณสามสิบปีเลย นอกจากนั้นแล้วปัจจัยสำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เส้นทางนี้เนี่ยถูกทิ้งร้างไปก็คือการเกิดขึ้นมาของทางรถไฟสายบัลติมอร์โอไฮโอ
นี่ตรงนั้นเสร็จแล้วโอพิล่าเบิร์ดมันก็จะมาไล่เรา อ่ะ
มันก็เหมือนกับเส้นทางบกอะค่ะ ถนนพอมี interstate เข้ามา เส้นทางรองก็ไม่มีใครใช้แล้วนะคะ
ตกลงไปเนี่ยตายได้นะทุกคน
มันก็เลยกลายไป ก็คือว่าพอมันมีเส้นทางรถไฟปั๊บเนี่ยสามารถที่จะขนส่งได้เยอะแล้วก็รวดเร็วกว่า
มันหลุมลึกจัดอะที่จริงคนก็สามารถกระโดด นี่ก็คือเขาจะประมาณว่าจะบอกสีตัวละครนะ
เส้นทางการขนส่งทางน้ำก็เลยตายไปค่ะ ถึงแม้ว่าคลองเส้นนี้เนี่ยจะถูกทิ้งร้างไปเป็นเวลาหลายปีนะคะ
นี่แบนบาลีน่าตัวสีขาว นี้จัมโบ้จอร์จสีเขียว
แต่ว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยก็ยังคงอยู่ อย่างเช่นล็อกที่เราได้เห็นมาตลอดทาง
โอพิล่าเบิร์ด
รวมไปถึงสิ่งนี้ด้วยค่ะ
สีชมพู
เรือ
เออ กัปตันฟิดเดิลสีม่วง
เรือลำนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของเรือสัญจรในอดีตนะคะ ที่ใช้กันในตอนนั้น
เออ อะไรวะ ลืมชื่อว่ะ
พื้นที่นี้เนี่ยได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน
นี่ก็สีส้มนะ
เขาก็พยายามที่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้นะว่าคลองนี้มีความสำคัญอย่างไรในอดีต
เรียกว่าอะไรกูลืมชื่อละ เนี่ย
เริ่มมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ค่ะ
ไอ้กูไม่อยากอ่านอ่ะ
เราก็จะเห็นว่าเป็นเส้นทางเทรลเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ด้วย
อ่านไปเถอะ อ่านมาแล้วว่าไงโอพิล่าเบิร์ด
ที่นี่เนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติ
มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
So Chief Justice Douglas, you remember the Supreme Court,
เพราะว่ากูเคยเล่นเกมมึงมา แล้วแล้วผ่าน มาหลายรอบแล้ว ด้วย
was an avid outdoorsman. He was the one who got behind the first Jamaica National Park.
ภาคศูนย์กับ ภาคหนึ่งมัน ไม่เสียตังค์นะ
So now it's a national park, and the canal is being used
ส่วน ภาคที่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเสียตังค์
as a historical
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาไอ้สัตว์
place, and people come and visit and walk and go see the falls down the river.
อย่าเพิ่ง มันจะวิ่งไล่เราอย่างนี้ใช่ไหม อืม เรียบร้อย ตกตาย
ซ้ายเป็นคลองนะคะ
อือหือ
ส่วนถ้าไปฝั่งขวา
ตกลงไปตาย
เราจะได้เจอแม่น้ำค่ะ
นั่นน่ะจะ
แม่น้ำที่เลียบอยู่ตรงนี้เนี่ยคือแม่น้ำโพโตแมก ซึ่งเดี๋ยวจะไหลไป เป็นน้ำตก
มันจะมีเออของลับอยู่นะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินไปสู่น้ำตกค่ะ
นี่เทปลับ เกม Poppy Playtime อะไอ้เหี้ย
The water couldn't be up because the waterfall, not only is it up, but it goes down itself about sixty-five feet. We used to bring the coal from one river and this elevator down the brook and the water.
Sea and sand. How long can we bide our time for dreams we never planned? For dreams we never planned. When the sky said the winter time is coming on.
เครื่องบิน ก็คือเออครูใหญ่น่าจะเป็นครูใหญ่ของหรือว่าเป็นนักนักวิทยาศาสตร์ของที่นี่แหละมั้ง
ไทย พี บี เอส ข่าวที่คุณวางใจ
นี่ก็จะเป็นลิฟต์ลงข้างล่างอะ ต่อจากนี้ เราจะได้เจอปีศาจแล้ว ต่อจากนี้ข้างล่างนี้ก็คือห้องวิจัยพวกอะไรพวกนี้แหละ เราจะไม่ได้เห็นเออโรงเรียนนะต่อจากนี้
ตำรวจปฏิบัติการกวาดล้างจับกุมผู้ค้าทั่ว
ข้างล่างยังมีห้องลับอีกเยอะเลย
คลองตันยึดของกลางกว่า สามสิบ ล้าน
เพื่อไปต่อในภาคสอง แล้วเราก็จะเจอปีศาจอีกตัวหนึ่ง มันคือมัดคอต มัดคอตจัมโบ้จอร์จ
คัดแยกเหยื่อหากพบเต็มใจ
ตรงนี้ไม่ต้องกระโดด ไปก่อน
นายกรัฐมนตรีอังกฤษเปิดบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิงต้อนรับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้อบอุ่นย้ำจุดยืนสนับสนุนยูเครน
มาแล้วจัมโบ้จอร์จ เฮ้ยมันจะพังเหรอ แล้วก่อนขอลาตัวไปก่อน อ่าบ๊ายบาย